สัตว์ประเภทใดนะคะที่สามารถสร้างน้ำผึ้งได้ Bees bees ผึ้ง Ladybug ladybug เต่าทอง Butterflies butterflies ผีเสื้อ เอ๊ะน้องๆ คะ น้องๆ ว่า ladybug เนี่ยสามารถที่จะสร้างน้ำผึ้งได้ไหม แน่นอนว่าต้องไม่ได้นะคะ แล้ว butterflies ล่ะคะ ก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ นั่นก็คือ bees นั่นเองค่ะ ที่แปลว่าผึ้งค่ะ เรามาดูข้อ 2 กันเลยค่ะ ข้อ 2 Food with cheese and other toppings eaten by the slice. อาหารนะคะที่ประกอบด้วยชีส แล้วก็มีสิ่งที่ใช้โรยหน้าอาหารต่างๆ อีกด้วย สามารถนะคะทานได้โดยตัดเป็นส่วนๆค่ะ เอ๊ะตัดเป็นส่วนๆแล้วมีแผ่นบางๆนะคะ เรามาดูช้อยส์กันเลยค่ะ Cake cake ขนมเค้ก Pizza pizza พิซซ่านั่นเองค่ะ Cream cream ครีมนะคะที่ใช้ตกแต่งหน้าขนมค่ะน้องๆ เอ๊ะ อันที่จริงเนี่ยเค้กเนี่ยก็สามารถตัดกินเป็นส่วนๆได้เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ว่าแผ่นไม่บางค่ะ ครีมก็ไม่น่าใช่นะคะน้องๆ พี่นัตตี้ว่าต้องเป็นพิซซ่าแน่ๆเลยนะคะ ที่มีทั้งชีสแล้วก็มีสิ่งที่ใช้โรยหน้าอาหารต่างๆ อยู่เยอะมากๆเลย แล้วก็ตัดกินเป็นแผ่นบางๆได้อีกด้วย โอ้โห ค่ะน้องๆ คะ วันนี้นะคะเกมของพี่นัตตี้ก็มีหมดอยู่แค่นี้นั่นแหละค่ะ ใครที่ตอบได้ก็เก่งมากๆเลยนะคะ น้องๆ คนไหนที่ตอบไม่ได้ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ พรุ่งนี้พี่นัตตี้ยังมีเกมมาฝากน้องๆ อีกเพียบเลย ตอนนี้พี่นัตตี้ให้น้องๆ ไปดูการ์ตูนกันต่อดีกว่าค่ะ